อ่ะฮัลโหล
เอาใจ
สวัสดีครับผม โอ้โหมาหามิ้มกันนะครับ โคตรร้อนเลย <laughs> เลยแวะมาลงเล่นน้ำกันในคลองนู่น ไอ้เจ้าตัวเล็กว่ายผุดได้ว่าเนาะ ยกมือไหว้ท่านผู้ชมเร็ว
ครับ
ลงเล่นน้ำเผอิญตาแงะไปเห็นมิ้มคนมันจะหมานนะเนาะมันก็หมาน
หนูเป็นคนเห็น
หลังอย่างใหญ่เลยครับผมอยู่กับต้นละกำ นะครับละกำเล็กไม่ใช่ละกำใหญ่นะครับผม อ่านู่นครับผม มิ้มอยู่ฝั่งนู้นครับ
เดี๋ยวว่าไปให้ดู
นู่นครับผมมิ้มอยู่ฝั่งนู้นเลย
ลึกกว่าตรงนี้บอก
หลังใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะตีออกมาให้ดูครับ
เอา
ร้อนมาก
เอาใจ
นะครับผม
ใหญ่
เดี๋ยวเท่ใจเย็นบอกบอกว่าไอ้พ่อ คุยคลิปก่อน รู้เปล่าเดี๋ยวพ่อให้ตีอยู่แล้ว เจ้าตัวเล็กเขาจะตีเอง นะครับ
คอนมันไม่ได้
<laughs> คอนมันจะได้คอนมันเล็กใช่ไหม หลังใหญ่ครับผม
หนูเป็นคนเห็นเองแหละหลังจาก
ก็ ไปหามิ้มกันสายกลับบ้านครับก็เลย
มาแวะเล่นน้ำ
บอกหนู ไปแวะเล่นน้ำกันก่อนไหมเรา ร้อน เจ้าตัวเล็กบอกไปที่พ่อก็มาเล่นน้ำกันเนี่ยครับผมเลยก็เผอิญมาเจอมิ้มหนึ่งลังนะครับก็มาหามิ้มกันนี่แหละ คนมันจะหมานก็คือหมานเนาะ ขนาดคนหาเยอะ
นี่
นะครับแต่ผมก็
ทาผิว ทาผิว
ไม่ ไม่ใช่ว่าคุยเก่งนะผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วเรื่องการหามิ้มนะครับผมเพราะผม บอก ทุกคลิปนะครับ ผมหามิ้มยังไงเนาะแต่ก็คงไม่พูดแล้วเนาะคงรู้กันเขาพูดไปเดี๋ยวเขาดูคลิปเขาก็จะรู้เขาจะมาหาตามผมเข้าคนแถวบ้านผมอะ ผมรู้ครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝาก ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เจ้าตัวเล็กเล่นน้ำซะ ดำผุดดำว่าย <laughs> ชอบเล่นน้ำเนาะ เนี่ยร้อนก็อย่างเงี้ยครับผม เมื่อวานฝนก็ตก นะครับเลยวันนี้ออกมาหามิ้มกัน นะครับ ก็ พอได้อยู่ นะครับผมเลาะคันคลองมาเรื่อยๆครับผม เนี่ยครับผม เป็น อะไรอ่ะ เป็น ป่ายูคาเขาปลูกเลาะคันคลองมาแล้วก็มันจะมีต้นละกำ เล็กๆนะครับผมอยู่ตามชายๆผมก็มองมาเออเจอเฮ้ยมิ้มบอกงั้นเนาะ บอกกับลูก เจ้าตัวเล็ก มีรถวิ่งผ่านนะครับ เป็นกลางทุ่งกลางนานะครับผม <laughs> เย็นไหมลูก เย็นดีไหม อ่าเนี่ยคนขับนั่นเขาเป็น ลูกค้าขาประจำของแฟนเขาเขาซื้อบ่อยนะครับ
พ่อ ตียัง
อ่าเดี๋ยว ลูกชายบอกตียังไปเดี๋ยวผมขอตีมิมลังนี้เสร็จผมก็จะกลับบ้านกันเลย นะครับ ไปหนูตีเสร็จแล้วกลับเลยนะ โอเค
อยากรู้ตัวเปล่าโคตรเปียกอยากเปียก
โอเคป่ะเนี่ย
เอ๊ะ
อ่ะไปเดี๋ยวขอตีเลย
มา
เดี๋ยวไฟแช็กจุดไม่ติดแต่มือเปียกกับมิมเดี๋ยวมิมมาล่อตายเลย
พ่อจุดมาเลย พ่อจุดมาเลย
ไอ้พนันพ่อยังไม่ได้เอามาเลยกรรไกรอ่ะ
มันไกลไง
อืมไปเดี๋ยวไปเอากรรไกรก่อน นี่ไฟแช็กก็ เชื้อเพลิง เช็ดมือให้แห้งก่อนนะ ก่อนเป่าควันใส่เดี๋ยวพ่อไปเอากรรไกรก่อน เดี๋ยวผมไปเอากรรไกรก่อนนะครับผมกรรไกรอยู่ที่รถ เฮ้ยหากินแบบบ้านๆครับผมพูดภาษาชาวบ้านชาวบ้านพูดบางทีก็พูดไม่ค่อยเพราะนะครับผมคนพิจิตรพูดอย่างนี้เนี่ย พูด ห้วนๆแต่นิสัยดีครับผมแม่ชมตัวเองแล้วบอกนิสัยดี <laughs> ยังไม่เลย
จุดเถอะ
ฮะ
พ่อลองจุด พ่อจุดเถอะหนูมือเปียก
อ่ะแล้วหนูเวลาหนูข้ามคลองไปไม่เปียกหมดเลยให้จุดเลยอ่ะ
พ่อจุดไว้เลย
อ่ะ
จุดไว้เลย
ให้พ่อข้ามไปด้วยใช่ไหม
พ่อจุดไว้เลยเนี่ยพ่ออยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวพ่อข้ามไปด้วยเดี๋ยวหนูทำเละ
โอ้ยไม่เป็นไรหนู
เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูคาบมาได้
คอนมันเล็กนะ
หนูคาบมาได้
ไปเดี๋ยวขอไปตีมิมลังนี้แล้วมาดูกันครับผม แป๊บครับ
จุดดิมันจะติด
อะไรอ่ะ
ไปจะ
แล้วจมูกไปเลอะอะไรมา <laughs> แสบเหลือเกินไป อ่ะข้ามไปแล้วครับผมเจ้าตัวเล็ก โอ้โหร้อนจริงๆอ่ะ
สวยสวยพ่อ ใช่ไหม
<coughs> ตีเลยลูก ระวังให้ดีนะเป็นหนามระกำนะลูก ฝึกไว้ก่อน
โอ้โหลื่นมาก
หลังใหญ่นะ ระวังหนามด้วย <laughs> นั่งไปแล้ว <laughs> บกลื่น ตัวเปียกด้วยนะ โอ้โหย้อนแสง นู่น
ตีนะ
ฮะ
ตีนะ
เอากระตีเลยจะมาบอกอะไรอ่ะ
บอกเฉยๆบอกให้รู้ไว้
เออ เออ
ว่าใจรักดี
เออ
โอ๊ย
เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆครับผม ให้เห็นเจ้าตัวเล็กตีด้วยครับผม
อย่าดูขอบขอบก่อน
อ่า นี่ครับผม ซูมไปเลย ถอดเสื้อ <laughs> ถอดเสื้อเปิดหน้าเลยเนาะ อาจจะย้อนแสงหน่อยครับผม ถ่ายย้อนนะครับ
เอาเอาไอ้รูนี้ออกเลยไหม
อย่ามัวเล่นนะหนู
เฮ้ย
อย่ามัวเล่น
รู้ไม่ได้เล่น
ทำให้ดี ต่อไปก็เก่งครับผมเด็กคนนี้ <laughs> นั่นแหละรู้จักพลาดจากอะไรไว้ลูก
เอาไว้ตรงนี้ดีกว่านี้ก็ได้โดดเลย
อ่า คลิปนี้ก็ ทำคลิปเป็นตีมิ้มรังเดียว แต่เป็นเจ้าตัวเล็กจัด ตีเองนะครับผม มาเล่นน้ำไม่ได้ ไม่ได้ดู เอ้ย ไม่ได้หา บังเอิญเจอนะครับ เจอมัน เลยก็ เอาเฮ้ย มิ้ม มอ
ฮะ
เลยทำคลิปซะเลยครับผม ให้ท่าน ทุกท่านได้ชมนะครับ ก็นานแล้วไม่ได้ออกคลิปเลย นะครับผม
ตัดเลยเปล่า
เอ๊ะจะต้องถ่าทำไมอะตัดเลยสิ ตัดแล้วก็รีบออกรอออกมา
กรรไกรโดนหัวน้ำนิดนึงไม่ได้นะ
นั่นไง
ไม่ได้โดน
แล้วก็บอกโดน
เนี่ยมันโดนมันตัดน่ะ
เนี่ยครับ
มันติดกับนี้เลยอะ
อย่าลืมนะมือจับ คอนปลายไว้ด้วย อ่ะตัดเสร็จแล้วก็เขย่าเลยลูก โอ้โหหัวน้ำเบ้อเร่อเลย สวยครับผม
แป๊บแป๊บอยู่ในตลาดก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอ
เอาไหลแล้วไหลแล้ว เอา ทำไมกกคอนไม่มีคอนจับเลยไง
อืม
เอาเขย่าตรงปลายคอนก็ได้มันจะขาดไหมน่ะ เพราะกกคอนมันเขย่าไม่ได้อะ คลิปทุกคลิปนะครับผม การเขย่าต้องเขย่าตรงกกคอนครับ ปลายคอนมันไม่ได้ครับผม มัน มันไม่มีเกสร นะครับ เพราะว่ารังมันตรงนั้นมันไม่หนา เขย่าก็ต้องเขย่าตรงกกคอน อ่ะ
โอ้
เขย่าไม่
เฮ้ย อะไรโลกหนามวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป่าเอาไปเขย่าออกมาสักทีสิ
เนี่ย
อือหือ อ่า เสร็จแล้ว โหถอดเสื้อตี
อ่า
ค่อยๆลงลูกระวังหนาม เดี๋ยวมาส่งให้พ่อตรงนี้เนี่ย <laughs> ข้ามมาแล้ว เออ ถือตรงกกคอน เห็นไหมบอกแล้วข้าเขย่าตรงปลายมันจะขาด หัวน้ำก็พอใช้ได้ครับผม
น้ำแตกก็หน่อยนึงอะไรออกไม่รู้
ไม่เป็นไร
มันทาบกันอะ
โหกล้องแจ่มจัด
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรมา เดี๋ยวพอลงไปรับ ไปเดี๋ยวไปดูกันข้างบนครับผม
ตียากมันลื่น มันโดนเลย
อ่าเอาข้ามมาแล้วดูครับผมพอจะได้เลยสวย ไม่พอจะได้ใช้ได้เลยครับผม สวยงามนะครับ เจ้าตัวเล็กตีเอง
มัน
ผมจะตีไม่ให้ผมตี อ่ะไปครับผมคลิปนี้ ก็ตีมิ้มลังเดียวเนาะก็สวย นะครับ
เดี๋ยวพอกันได้
สุดยอดแน่แปะแปะ <laughs> ไปครับ สวัสดีครับผม ไปหนู
ยกดีๆก่อน
ไป
สวัสดีครับ
เนี่ยไม่มองกล้องเกี้ยว
มองครับ
<laughs> ไปครับ